ว้าว เช้ามาก ว้าว บ๊ายบาย บ๊ายบายหมาน้อย ไม่ ตรงไปอีกนิดนึง ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลอุดรธานีแล้วนะคะ แล้วก็รอน้ามารับนะคะ คือเราจะไปราชภัฏอุดรกัน มันก็ถึงแล้วนะคะ ว้าว เดินเข้าไปกัน
แต่ว่าแม่เตรียมแล้วจะไปโคราช
กำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปนะคะ โอ้ย แม่น ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ หาอีกคนนึงกัน คนอยู่ไหนเอ่ย
ถามไหมเนาะ บูม MK สาม สี่ การตลาด การตลาด เก่งกล้า สามารถ เข้มแข็ง อดทน สู้ทนปัญหา เชียร์ โฮ นิ่ง
แล้วก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกัน หลังจากที่เราถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาดกัน ถูพื้น สู้ ร้อนมากวันนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราใช้เป็น cleansing ของ Nivea นะคะ มืดมากเลยอะ นี่ ซื้อไว้ติดบ้านเลย เวลากลับบ้านมานะคะ ก็จะได้ไม่ต้องพก ใช่ ไม่ต้องพกเลย